วันนี้เป็นโอกาสที่ดีที่สุดในชีวิตโอกาสหนึ่งของทหารตัวเล็กๆอย่างผม ผมกำลังมาเยี่ยมและพูดคุยกับผู้ชายคนหนึ่งที่โรงพยาบาลทหารผ่านศึก ในที่สุดผมก็ได้พบกับร้อยโทสุทน อ่ำขำ คุณหมอและพยาบาลที่นี่มักเรียกร้อยโทสุทน อ่ำขำว่าคุณลุงสุทน สำหรับผมเขาคือวีรบุรุษ ผู้ที่พร้อมเสียสละเลือด เนื้อและชีวิต เพื่อปกป้องประชาชน และรักษาไว้ซึ่งแผ่นดินให้เราทุกคนได้เกิด อาศัยและเป็นเรือนตาย คุณลุงสุทนสูญเสียขาทั้งสองข้างและดวงตาซ้ายบอด เพราะเหยียบกับระเบิดจากเหตุการณ์ความไม่สงบของกลุ่มผู้ก่อการร้ายคอมมิวนิสต์ทางเหนือ เมื่อปี 2525 ภาพนั้นยังชัดเจนในความทรงจำของร้อยโทสุทน อ่ำขำ และคุณลุงสุทนก็ได้เล่าเรื่องราวในครั้งนั้นให้ผมได้ฟังอย่างแม่นยำ
ทางกองพันได้รับคำสั่งจากหน่วยเหนือ ให้ไปคุ้มกันสร้างทางเส้นตุ้งช้างปอนออกห้วยโขนเดี๋ยวนี้ก็คืออำเภอเฉลิมพระเกียรติเพื่อจะลงมาทางบ้านบ่อเกลือแล้วก็ลงมาชนถึงทั้งตัวจังหวัดน่าน
ครับ ครับ ครับ
แต่ในระหว่างที่กำลัง คุ้มกันสร้างทางอยู่ทางกำลังก็สร้างเงี้ยฝ่ายตรงข้ามก็รบกวนตลอดเพื่อเขาไม่ต้องการที่จะให้ทางนี้สำเร็จ
ครับ
ครับก็รบกวนมาตลอดทีนี้ทางผู้พันก็เลย หาข่าวว่า ฐานที่มั่นของไอ้ฝ่ายตรงข้ามตรงนี้มันอยู่ตรงไหน
ครับ
เมื่อหาข่าวเจอก็จัดกำลัง ไปเข้าตี ครับไปเข้าตีรู้สึกจะไปวันที่ เท่าไหร่ไม่จำไม่ได้นะฮะแต่ว่าวันที่เข้าตีอ่ะ
ครับ
ส่วนที่เข้าตีเนี่ยเขาก็เข้าตีตอนเช้าผมจะอยู่ฝ่าย ระวังหลัง
ครับ
ครับระหว่างที่เข้าตี มีกำลังพลถูกยิงเขาก็วอขึ้นมาว่าให้เตรียมสร้างทหารไอสนามฮอเร่งด่วนเพื่อจะรับ
ครับ
ผู้ได้บาดเจ็บ
ครับ
ในระหว่างที่กำลังสร้างสนามฮอเร่งด่วนอยู่นั้นน่ะ ผมก็กำลังเคลียร์พื้นที่เพื่อจะให้ฮอลงอ่ะ
ครับ
ผมก็เหยียบกับระเบิดตรงนั้นเลย ครับเหยียบกับเสร็จปุ๊บ
อืม
ขณะผมโดนตรงนั้นฮอยังลงรับไม่ได้เลยทั้งที่ standby รออยู่แล้วอ่ะ
ครับ
พอฮอจะลงปุ๊บพวกนั้นเขาก็ยิงสวน
มีส่วนขึ้นมาใช่ไหมครับ
ครับ คุณหมอใหญ่ที่ไปด้วยก็บอกว่ามึงรู้ไหมมึงไม่ได้ขึ้นฮอธรรมดาแล้วเขาโยนมึงขึ้นไปเขาว่างั้น
ครับ
คือเขา นักบินเขาไม่กล้าเอาตะกีลง
เอาฮอลงครับ
แตะพื้นถ้าแตะพื้นมันจะขึ้นช้าเลยรอบนั้นมันจะต้องมีกับระเบิดอะไรเต็มไปหมดอะไรอย่างเงี้ยครับ
ครับ ครับ
ระหว่างที่เคลียร์กำลังจะให้ฮอลงผมก็เหยียบกลับตรงนั้นเลย
แล้ว ครับ
เพื่อนบอกว่าที่ผมโดนปุ๊บเนี่ยเพื่อนบอกว่าผมขาดเลย ขานะขาดเลยเพราะระหว่างที่ผมเหยียบเนี่ยผมกำลังจะยก
ครับ
ต้นไม้เนี่ยเพื่อจะลงข้างๆทางเพื่อว่า
อ๋อ
มันจะไม่เกะกะฮอจังหวะที่ผมยกไม้ปุ๊บมันก็ระเบิดเลยครับเจ็บขาสองข้างมือตา
ครับ ข้าง
อันนี้ที่หน้าอกแถวนี้มันไม่โดนเพราะว่าผมใส่เสื้อกระสุนจะพูดไปแล้วเนี่ยคำว่าชายแดนเนี่ยมันไม่จำเป็นต้องรบในแบบ
ครับ
พวกโจรพวกที่ทำผิดหนีไปอยู่ตามชายแดนหรือไม่พวกชายแดนก็อาจจะหนีข้ามฝั่งมาเพื่อจะมาทำดีบ้างทำไม่ดีบ้างอะไรเงี้ยเราก็ไม่รู้นะแต่รู้แต่ว่า ถ้ามันเข้ามาเนี่ยมันก็ผิดกฎหมาย
ครับ
แต่เพราะถ้าบางคนเข้ามาแล้วมาปล้นมาฆ่าคนไทยใครจะรับผิดชอบของพวกนี้มันต้องอาศัยการฝึก
ครับ
ครับเหมือนเราฝึกช้างรบม้ารบอะไรเงี้ย
ครับ
ครับ และอีกอย่างอ่ะจะพูดแบบเห็นชัดๆเลยแบบนักมวยอ่ะขึ้นชกมวยยังอยู่ให้เป็นขึ้นชกเลยอ่ะ
ครับ
ไปสู้กับคนที่เขา มีทุกอย่างครบสู้เขาไม่ได้หรอกกำลังเราก็ไม่ไหวชั้นเชิงเราก็ไม่มี
ครับ
เมื่อไหร่ก็แพ้
ครับ
อย่างสุภาษิตจีนยังมีพูดไว้ว่าเลี้ยงทหารพันวันเพื่อใช้งานแค่วันเดียว
ครับ
ก็คุ้มเพราะว่ามันเป็นสถานที่พักฟื้นที่ในหลวงร.9ท่านสร้างไว้ให้สำหรับผู้ที่ได้รับบาดเจ็บจากสนาม
ครับ ครับ
มาอยู่แล้วท่านก็บอกว่าให้อยู่ได้ตลอดชีวิตใครอยากอยู่ก็อยู่ไม่อยู่ก็กลับไปช่วยผู้ ในครอบครัวได้แกะสลักเนี่ยเป็นของในหลวง แต่โอจิเอะเนี่ยสมเด็จพระเทพ
ครับ
ท่านให้อาจารย์เทริโอเทรุโอโยมุระซึ่งเป็นอาจารย์สอนวาดเขียนของท่านน่ะ
อืม
พอปลดเกษียณท่านก็เลยให้มาสอนทหาร
ครับขออนุญาตรบกวนคุณลุงชวนผมไปดูกันได้ไหมครับ
ได้ครับ
อันนี้เขาเรียกว่าอะไรครับลุงครับ
ไอ้งานนี้เขาเรียก ศิลปะประดิษฐ์ โอจิเอะไทยประยุกต์เพราะไทยมาประยุกต์
ไทยประยุกต์
มาเป็นพวกตัวนี้พวกอะไรเงี้ย
ครับครับ
ถ้าใครอยู่เฉยๆว่าก็มานั่งทำนั่งเล่น มันก็เปรียบเสมือนในห้องสันทนาการอะไรเงี้ยครับ
ครับ
ผมเคยไปออกงานเมืองทอง มีพ่อค้าแม่ค้าเขาบอกว่ามาออกทำไมงานเนี่ยมันไม่ใช่ขายได้ดีแล้วหรอก ผมก็บอกผมไม่ต้องการมาขาย ผมต้องการมาประกาศให้รู้ว่าทหารผ่านศึกที่นอนป่วยอยู่ที่นี่เขาไม่ได้อยู่เฉยเขายังมีกิจกรรมทำทางผอ.ก็จะเอาพวกภาพเนี่ยไปให้ประชาชนประมูล เพื่อจะเป็นเงินเข้าโรงพยาบาล
เห็นว่ามีบางส่วนส่งออกต่างประเทศด้วยใช่ไหมครับ
ส่วนมากเลยจะไปแถวยุโรปเยอะ
คุณลุงอยากจะฝากอะไรไว้ให้กับ ประชาชน หรือเพื่อนทหารที่ยังคงปฏิบัติหน้าที่ในพื้นที่เสี่ยงอันตรายอยู่บ้างไหมครับ
ครับสำหรับทหารก็อยากจะให้ทุกคนทำหน้าที่ของตัวเองให้ดีที่สุด
ครับ
ไม่ต้องไปคิดอะไรมากเพราะชีวิตคนเราเกิดมามันก็ต้องตายทุกคนแหละแต่ว่าให้ตายแบบไหนให้มีคุณค่าตายอย่างไหนไร้คุณค่าก็คิดกันเอาเอง
ครับ
สำหรับประชาชนก็ส่วนใหญ่ก็จะขอขอบคุณประชาชนส่วนมากท่านก็จะมาเยี่ยมเรื่อยผมก็เคยบอกท่านประจำว่าเวลามาเนี่ยไม่จำเป็นต้องมีสิ่งของอะไรมาหรอก
ครับ
แค่พากายมาคุยกับพวกเราบ้างอะไรบ้างเงี้ยเราก็ดีใจแล้วเพราะเราอยู่นี่หลวงเขาก็เลี้ยงเราสามมื้อเราก็ไม่อดไม่อยาก
ครับ ครับ
และที่สำคัญน่ะพวกของเราไม่ค่อยอยากได้หรอก
ครับ
เพราะว่าเราอาศัยโรงพยาบาลอยู่ของได้มามันก็วางเกะกะ
ครับ ครับ
พวกเจ้าหน้าที่เขาก็บ่น ถ้าจะมาไม่ต้องอะไรมาก็ได้มาแต่ตัวกับใจแค่นั้นเอง
ครับ ครับ
ถ้าจะเป็นของก็
วันนี้นอกจากผมที่ได้มาพูดคุยกับคุณลุงสุทนแล้ว ยังมีนักศึกษาหลักสูตรจิตวิทยาความมั่นคงสำหรับผู้บริหารสถานศึกษาสำนักงานคณะกรรมการการศึกษาขั้นพื้นฐาน เข้าเยี่ยมให้กำลังใจและสอบถามอาการพี่ๆทหารผ่านศึกด้วย วันนี้เป็นวันที่ดีที่สุดของทหารอย่างผมจริงๆ แม้ผมจะเป็นทหารสายการศึกษา ไม่ใช่ทหารที่ติดอาวุธเพื่อปกป้องประชาชนและแผ่นดิน แต่เรื่องราวน่าภาคภูมิใจ ที่ได้รับจากคุณลุงสุทนในวันนี้ เป็นพลังที่ตอกย้ำให้ผมตั้งใจติดอาวุธทางปัญญาให้กับตนเองและกำลังพลของกองทัพ
มโน มอบ พระผู้ สถิตอยู่ ยอด สวรรค์ แขนถวายให้ทรงท่าน พระผ่านเผ่า เจ้าชีวา ดวงใจ ให้ขวัญจิต ยอดชีวิต และมารดา เกียรติศักดิ์ รักของข้า ชาติชายแท้ แก่ ตนเอง